สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าฟังเพลินครับ ช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช่เสียง AI นะครับ วันนี้พูดคุยถึงเรื่องของมิติเวลาบนสวรรค์ เคยมีคนสงสัยไหมครับว่า เวลาบนสวรรค์กับโลกมนุษย์เราเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนครับ และเทวดาอายุยืนยาวสักกี่ล้านปีกันแน่ เราจะมาสำรวจบันทึกในพุทธศาสนาเรื่องอายุไข และการเปรียบเทียบเวลาของเทวดาในสวรรค์ทั้ง6ชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้นล่างสุดจนถึงชั้นสูงสุดที่ยาวนานกว่าอายุของระบบสุริยะจักรวาลเลยทีเดียว ในมุมมองของพุทธศาสนา สวรรค์คือภพภูมิที่เป็นสุคติ เป็นผลจากกุศลกรรมที่เราทำไว้ เทวดาจะมีความสุขความสบาย ความประณีตมากกว่าโลกมนุษย์ แต่ก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่ได้หลุดพ้นไปเลยนะครับ เราจะเน้นที่สวรรค์6ชั้นแรกที่ยังเกี่ยวข้องกับกามคุณ ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ หรือที่เราเรียกว่ากามาวจรภูมิ ไล่จากชั้นต่ำสุดขึ้นไปได้แก่ 1. จาตุมหาราชิกา 2. ชั้นดาวดึงส์ 3. ยามา 4. ดุสิต 5. นิมมานนรดี และ 6. ปรนิมมิตตวัสสตตี ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือครับ ยิ่งสวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปเนี่ย เวลาจะยิ่งเดินช้าลงเมื่อเทียบกับโลกมนุษย์ของเรา แล้วอายุไขก็จะยืนยาวขึ้นแบบทวีคูณมหาศาลเลยทีเดียวครับ คำว่าปีทิพย์หรืออายุทิพย์ไม่ใช่หน่วยเวลาที่คงที่แบบปีมนุษย์นะครับ แต่ระยะเวลาจริงๆของ1ปีทิพย์นั้นจะต่างกันในแต่ละชั้นสวรรค์เมื่อเทียบกับเวลาบนโลกของเราด้วย 1. จาตุมหาราชิกา ชั้นนี้ถือเป็นด่านแรกและอยู่ใกล้โลกมนุษย์เรามากที่สุดครับ เวลาที่เราเปรียบเทียบก็คือ 50 ปีของมนุษย์เท่ากับ 1 วัน 1 คืนของเทวดาในชั้นนี้ เพราะฉะนั้นอายุไขทิพย์ก็คือ 500 ปีทิพย์ ถ้าเป็นอายุไขมนุษย์ ถ้าคำนวณออกมาแล้วก็จะอยู่ที่ราวๆ 9 ล้านปีมนุษย์ครับ ความเป็นอยู่ ชั้นนี้ก็คือมีผู้ปกครองหลักคือท้าวมหาราชทั้ง4หรือที่เรียกว่าท้าวจตุโลกบาลคอยดูแลประจำทิศต่างๆและยังเป็นที่อยู่ของเทวดาหลายประเภท ทั้งภูมิเทวดาหรือภูมิเจ้าที่ รุกขเทวดาหรือเทวดาที่สถิตตามต้นไม้ และอากาศเทวดา เทวดาในชั้นนี้ครับยังมีการเสพกามที่คล้ายกับมนุษย์ และเทพธิดาก็สามารถตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรได้ ซึ่งถือเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดครับ 2. ชั้นดาวดึงส์ 36 ล้านปีแห่งทิพยสมบัติ ชั้นดาวดึงส์หรือตาวติงสา ชื่อคุ้นหูมากจากพุทธประวัตินี่นะครับ เวลาเปรียบเทียบก็คือ 100 ปีมนุษย์จะเท่ากับ 1 วัน 1 คืนของเทวดาชั้นนี้ ถ้าอายุไขทิพย์ก็คือ 1,000 ปีทิพย์ เพิ่มขึ้นมาอีก1เท่าตัวครับ ถ้าเทียบกับอายุไขมนุษย์ก็คือประมาณ 36 ล้านปีมนุษย์ หรือบางแหล่งข้อมูลเนี่ยก็ระบุถึง 39 ล้านปีครับ จุดสำคัญในความเชื่อนี้ก็คือ ชั้นดาวดึงส์ครับ ถือเป็นเหมือนศูนย์กลางของสวรรค์ ชั้นกามาวจระ หรือเป็นที่ประทับของท้าวสักกะเทวราช หรือที่เรารู้จักกันในนามของพระอินทร์ นอกจากนี้ยังมีสถานที่สำคัญมากๆ เช่น พระจุลามณีเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุและพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า เรื่องของการเสพกามนั้นก็ยังคงมีอยู่ครับ แต่ความแตกต่างที่สำคัญก็คือ ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไป การเกิดจะเป็นการเกิดแบบโอปาปาติกะ คือผุดเกิดขึ้นและก็โตเต็มวัยในทันทีครับ ไม่มีการตั้งครรภ์ ไม่มีการคลอดอีกแล้วครับ 3. สวรรค์ชั้นยามา เท่ากับ 144 ล้านปีแห่งแสงทิพย์ ชั้นยามาหรือยามาภูมิครับ จะอยู่สูงขึ้นไปอีก จนพ้นของวิถีโคจรของพระอาทิตย์และพระจันทร์ ความสว่างนั้น ชั้นยามานี้นะครับ ความสว่างจะมาจากรัศมีกายของเหล่าเทวดาเอง เพราะว่าไม่มีพระจันทร์พระอาทิตย์แล้ว และวัตถุทิพย์ต่างๆ ก็จะสว่างไสวเอง ส่วนการนับกลางวันกลางคืนครับ ให้สังเกตจากดอกไม้ทิพย์ ถ้าดอกไม้บานก็กลางวัน ถ้าดอกไม้หุบก็กลางคืนครับ เวลาที่เปรียบเทียบก็คือ 200 ปีของมนุษย์ เท่ากับ 1 วัน 1 คืน อายุไขทิพย์ก็คูณไปเลยครับ 2,000 ปีทิพย์ และอายุไขของมนุษย์ เท่ากับอายุของเทวดาจนสิ้นอายุไขนี่ก็คือ 144 ล้านปีมนุษย์ครับ ลักษณะเด่นของชั้นนี้ก็คือ เทวดาในชั้นยามาจะมีความยินดีในการมีคู่ครองเพียงคู่เดียว ซึ่งต่างจาก2ชั้นแรกครับ ที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ชั้นที่ 4 สวรรค์ชั้นดุสิต ชั้นดุสิตนี้หรือดุสิตาภูมิ ถือเป็นชั้นสวรรค์ที่พิเศษมากๆในทางพระพุทธศาสนาครับ ความพิเศษก็คือ ที่นี่เป็นที่สถิตของเหล่าพระโพธิสัตว์ คือท่านที่บำเพ็ญบารมีมาอย่างยิ่งยวดแล้ว และกำลังรอเวลาที่จะจุติลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกมนุษย์ เช่น พระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในภัทรกัปนี้ ทำให้เทวดาในชั้นนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีปัญญา มีความยินดีในการฟังธรรม สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษครับ เมื่อเปรียบเทียบเวลาจะเท่ากับ 400 ปีของมนุษย์ เท่ากับ 1 วัน 1 คืนที่นั่น อายุไขทิพย์ก็คือ 4,000 ปีทิพย์ และอายุไขมนุษย์เท่ากับ 576 ล้านปีมนุษย์ ก็คือเกินครึ่งพันล้านปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การเสพกามนั้น การแสดงความรักหรือความพึงพอใจต่อกัน ณ ที่นี้จะเป็นเพียงแค่การสัมผัสกายกันเบาๆ เท่านั้นเองครับ ไม่มีการร่วมประเวณีเหมือนชั้นที่ต่ำกว่านั้น ซึ่งถือว่ามีความละเอียดอ่อนทางกายและใจมากขึ้น ชั้นที่ 5 นิมมานนรดี ชั้นนิมมานนรดีครับ มีจุดเด่นก็คือเทวดาในชั้นนี้จะมีความสามารถพิเศษในการเนรมิตหรือสร้างสรรค์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นทิพย์ที่น่าพอใจต่างๆได้เองเลย ตามความปรารถนาของตนเอง อยากได้อะไรก็เนรมิตขึ้นมาเพื่อเสพสุขได้โดยทันที เวลาที่เปรียบเทียบกับมนุษย์ก็คือ 800 ปีมนุษย์เท่ากับ 1 วัน 1 คืน อายุไขทิพย์เท่ากับ 8,000 ปีทิพย์ และอายุไขมนุษย์เท่ากับ 2,304 ล้านปีมนุษย์ หรือกว่า 2,000 ล้านปีครับ และชั้นที่ 6 ชั้นสุดท้ายครับ ปรนิม มิตตวสวัตตี เราเดินทางมาถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดในกลุ่มกามาวจรภูมิแล้วนะครับ เมื่อเวลาเปรียบเทียบเท่ากับ 1,600 ปีของมนุษย์ เท่ากับที่นั่น 1 วัน 1 คืน อายุไขทิพย์อยู่ที่ 16,000 ปีทิพย์ เพราะฉะนั้นถ้าอายุของมนุษย์จะเท่ากับอายุไขของเทวดาบนชั้นนี้ เท่ากับ 1,216 ล้านปีมนุษย์ หรือเกือบเกือบหมื่นล้านปีเลยครับ ความสามารถพิเศษของชั้นนี้ก็คือ ตัวเลขใหญ่นี้ใหญ่กว่าอายุของโลกเราหรือระบบสุริยะของเราซะอีกนะครับ จุดต่างจากชั้นนิมมานนรดีก็คือ เทวดาชั้นนี้ไม่จำเป็นต้องเนรมิตเอง แต่จะมีเทวดาองค์อื่นคอยทราบความต้องการ แล้วก็เนรมิตสิ่งเหล่านี้ถวายให้ เป็นความสุขที่เกิดจากการที่มีผู้อื่นบันดาลให้ครับ นอกจากนี้ครับก็ยังเชื่อกันว่า พญามารเนี่ยก็ยังอยู่ในสวรรค์ชั้นสูงสุดของกามาวจรภูมินี้ด้วย ซึ่งอาจจะสะท้อนให้เห็นว่า แม้จะเป็นสวรรค์ชั้นสูงที่เต็มไปด้วยทิพยสมบัติ ก็ยังคงอยู่ในขอบเขตของกามภพ ที่ยังมีความเกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหาอยู่ ไม่ใช่แดนเกษมอย่างแท้จริงครับ คุณผู้ฟังครับ ฟังมาจนถึงขั้นนี้แล้ว รู้สึกว้าวกับมันไหม ว่า ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนค้นพบ ใครเป็นคนเห็น มันมีอยู่จริงหรือเป็นแค่เรื่องโม้ครับ แม้สวรรค์ครับจะสุขสบาย อายุยืนยาวแค่ไหนก็ตามครับ แต่ก็ยังตกอยู่ในกฎแห่งความไม่เที่ยง ซึ่งคืออนิจจัง เทวดาก็มีการจุติ หรือการเคลื่อนจากภพสวรรค์ได้เหมือนกันครับ ไม่ใช่สภาวะที่จีรังยั่งยืน สาเหตุของการจุตินั้นก็คือ นอกเหนือจากหมดอายุขัยตามเกณฑ์ หรือเสวยบุญที่ทำมาจนหมดแล้ว ก็ยังมีปัจจัยอื่นที่น่าสนใจอีกนะครับ เช่น พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงสาเหตุที่ทำให้เทวดาบางพวกต้องจุติก่อนหมดอายุขัยไว้ 2 ประการหลักๆก็คือ 1. ความประมาทเพลิดเพลินจนหลงลืม คือเทวดาเนี่ย มัวแต่สนุกสนานรื่นเริง เสวยสุขในทิพยสมบัติจนเกินไปครับ จนลืมระลึกถึงการทำความดีหรือสั่งสมบุญกุศลเพิ่ม จนขาดสติไป และ 2 ครับ ความโกรธและความริษยา การเกิดความคิดมุ่งร้าย คิดปองร้าย อิจฉาริษยา หรือโกรธแค้นเทวดาองค์อื่น ซึ่งความคิดอกุศลเหล่านี้ มันก็เผาผลาญจิตใจ ทำให้บุญนั้นเสื่อมถอยลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็นได้ครับ แสดงว่า สติและความไม่ประมาทและการควบคุมจิตใจให้เป็นกุศลนั้น ยังคงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ แม้จะอยู่บนสวรรค์ก็ตามครับ และก็มีสัญญาณเตือนเรียกได้ว่าบุพพนิมิต5ประการที่ปรากฏแก่เทวดาก่อนจะจุติเช่น ดอกไม้ทิพย์เหี่ยวแห้ง รัศมีกายเศร้าหมอง มีเหงื่อไหลออกจากรักแร้ และเกิดความเบื่อหน่ายไม่ยินดีในทิพยสมบัติของตนเอง ซึ่งเป็นการตอกย้ำความจริงเรื่องของความไม่เที่ยงได้ชัดเจนที่สุดครับ ตัวเลขเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอันมหาศาลของภพภูมิต่างๆตามผลแห่งกรรม แต่ในขณะเดียวกันครับการรับรู้เรื่องนี้ก็อาจจะชวนให้เรานั้นย้อนกลับมามอง คุณค่าของชีวิตในปัจจุบันของเราได้เหมือนกันนะครับ แม้ว่าชีวิตบนสวรรค์นั้น จะสุขสบายยาวนานแค่ไหน มันก็ยังแฝงไว้ด้วยความไม่เที่ยง ยังต้องเกิดต้องเวียนว่ายต่อไป แต่ชีวิตมนุษย์ของเรานี่สิครับ แม้มันจะสั้นมากๆเมื่อเทียบกับเทวดา แต่กลับเป็นภพภูมิที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีความพิเศษคือ เหมาะสมที่สุดกับการสร้างบารมี การเจริญสติปัญญาและการปฏิบัติธรรม ซึ่งมุ่งสู่ความหลุดพ้นหรือนิพพานได้ ถือเป็นเป้าหมายที่แท้จริงและความยั่งยืนกว่าความสุขชั่วคราวบนสวรรค์นั้น ความสั้นของชีวิตมนุษย์เราครับอาจจะกระตุ้นให้เรานั้นไม่ประมาท ให้เร่งทำความดี สร้างคุณค่าให้กับชีวิตเราเวลาของเราที่มีอยู่ก็ได้นะครับ ดังนั้นครับคำถามสุดท้าย ที่อาจจะฝากไว้ให้ผู้ฟังนั้นลองนำไปคิดต่อกันก็คือ การที่เราได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างของเวลาและอายุไขที่มหาศาลระหว่างภพภูมิมนุษย์และสวรรค์ครั้งนี้ มันได้เปลี่ยนมุมมองของเราต่อคำว่า ความยืนยาว หรือว่าคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ที่เรากำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันนี้ไปบ้างหรือไม่ และอย่างไรครับ ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับ เรื่องเล่าฟังเพลินขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ขอกำลังใจเล็กน้อยจากท่านครับช่วยกดไลค์ให้หน่อย หรือกดติดตามก็ได้ครับจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ